ราศีลัคนาราศีมังกรครับประจำช่วงเดือนมีนาคมครับหลายคนต้องอิจฉาอาจารย์ผู้ยังอิจฉาคุณเลยเมื่อดูดวงคุณแล้วนะฮะในหลักโหราศาสตร์ครับณขณะนี้ครับมันมีดาวในหลักโหราศาสตร์เนี่ยกระจุกนะอยู่ในภพการเงินของท่านหลายๆดวงเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยนะเรื่องของทรัพย์สินหรือเงินทองจะดีมากกว่าเดิมครับคราวนี้ฮะถ้าเรามาขยายความก่อนเรื่องเกี่ยวกับการงานครับดาวเกี่ยวกับการงานของท่านเรียกว่าดาวพระศุกร์ครับดาวศุกร์ดวงนี้ครับโคจรครับอยู่ในภพกระดุมพระนะภาษาหมอดูเขาเรียกกรรมะกระดุมพระนะมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในภพเกษตราธิบดีแปลความหมายคืออะไรอาจารย์ฟังภาษาหมอดูฟังไม่เข้าใจ การงานอยู่ในภพการเงินนำคุณมีงานนะก่อเกิดรายได้นะคุณสามารถลงทุนอะไรเพิ่มเติมได้ในช่วงปัจจุบันนี้แล้วก่อเกิดความมั่นคงให้กับเรื่องของการงานของคุณณขณะนี้เป็นแบบนั้นนะครับโดยเฉพาะครับทำงานเกี่ยวข้องกับอาหารศิลปะดนตรีของกินของใช้อย่างเงี้ยนะครับนะดีมากในช่วงในเวลานี้อย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะดวงช่วงนี้เรื่องงานเนี่ยมีความโดดเด่นมีโอกาสขยับขยายนะฮะดีขึ้นใครรองานอยู่นะฮะก็ได้เรื่องเกี่ยวข้องกับการงานใครสมัครงานไว้ก็ได้ตามใจปรารถนาเป็นแบบนั้นใครอยากย้ายงานใหม่ก็ย้ายตามใจได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับส่วนเรื่องของการเงินเช่นย้ายงานอาจารย์ขอเรื่องของนะเงินเดือนที่มันอะไรสูงขึ้นเป็นไปได้ไหมคำตอบก็แปลว่ามีโอกาสที่จะได้เงินเดือนที่สูงขึ้นดีขึ้นมากกว่าเดิมเกณฑ์ในเรื่องของการใช้จ่ายมีความคล่องตัวไหมมีความคล่องตัวในช่วงปัจจุบันนี้ได้มาปุ๊บจ่ายไปปั๊บเพราะราหูมันยังไร ค้นทรัพย์อยู่แต่ว่ามีให้ค้นไหมค้นนะได้สบายใจอยากซื้ออะไรซื้ออยากจ่ายอะไรจ่ายอยากเป็นหนี้เพื่อการลงทุนก็ทำได้อยากเป็นหนี้เพื่อบำรุงบำเรอตัวของเราเองนะซื้อกระเป๋านะซื้อรถซื้อความสุขให้กับตัวเองนะพักโรงแรม5ดาว4ดาวเชิญตามสะดวกครับอยากไปไหนก็ไปนะในช่วงนี้อาจารย์เลยบอกว่าตอนนี้น่าอิจฉาสับดวงของคุณณขณะนี้นะฮะเรื่องของความรัก ไม่ห้ามอยากเป็นโสดโสดไปอยู่กับเพื่อนเฮฮาปาจิงโกะก็ว่ากันไปในช่วงจังหวะตอนนี้อยากมีแฟนอยากมีคู่หรือมีคู่อยู่แล้วนะคู่ครองกระนุ้งกระนิ้งได้ไหมได้แต่คุณจะขี้รำคาญไงนะเท่านั้นเองถ้าคุณไม่รำคาญอย่างไรเสียปัญหาในเรื่องชีวิตคู่ก็จะไม่มีในช่วงปัจจุบันนี้ครับผมตามนี้นะเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดวงของท่านมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวนัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ